ย ขอแอบกระซิบนิดนึงนะว่าแบรนด์ออกเยอะมาก ขอแอบกระซิบนิดนึงว่าแบรนด์ออกดีมาก โอ้ my god นี่ เดี๋ยวให้แอดมินเปลี่ยนปักหมุดให้นะคะ เค ดับเบิลยู อี สองศูนย์สอง เอ นะคะ ลูกค้าค่ะ กระสอบนี้ต้องเกริ่นนิดนึงนะคะว่า กระสอบนี้ไม่ได้มีการเสียหายอะไรนะ ไม่ได้มีการเสียหายอะไร คือว่า ลูกค้าเขาแบบว่า เขาคิดว่าตัวเองอะไม่สามารถขายได้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่ายังไม่ขอรับไป แต่ว่างานก็คือไม่ได้เสียหายอะไรเลย ไม่ได้ขาด ไม่ได้แตก ไม่ได้เปื้อนนะคะ งานคุณภาพดีเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องก็เลยเอามาจัดโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ลดให้อีกสามร้อยนะแม่นะนะคะ ลดให้อีกสามร้อยบาทลูกค้าขานี่ เห็นไหม นี่ตัวนี้เลย เอซิก จ้า เป็นงานเสื้อกีฬานะคะ หนึ่งร้อยกิโลนะ เอซิก จ้า มา จะบอกว่าไอ้นี่เยอะมาก แบรนด์เยอะ เขาจะเป็นงานเสื้อกีฬา กีฬาทุกกีฬาเลย เออ กีฬาแบบว่าเทนนิส เออ กีฬา โยคะ อะไรอย่างเงี้ย เสื้อกล้าม เบไอบาสบอล บาสเกตบอล บาสบอลอะไร บาสเกตบอล อะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าค่ะ คือว่ามันจะมี เนี่ย จี ยู Sport เห็นปะ นะคะ เขาจะเป็นแบรนด์ แบรนด์กีฬานะคะ นี่แล้วก็ อาจจะมีติดแบบว่าอักษรไปบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นของโยเน็กค่ะ สัญลักษณ์นี้โยเน็กนะจ๊ะ สีแดงมาก สีแดงแบบตะโกน อ่ะ เนี่ยเห็นไหม แบรนด์เขาจะมีออกเรื่อยๆ เนี่ย โยเน็กอีกแล้ว จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเลยนะคะ โยเน็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โยเน็ก จี ยู เมื่อกี้ก็มี จี ยู Sport ไปแล้วนะคะ เห็นปะ งานก็คือไม่ได้ช้ำหรือว่าไม่ได้เปื้อนอะไรเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาทำส่วนลดรีวิวให้สามร้อยบาทนะแม่ นี่ เห็นไหม
โค้ดลมของ
งานสะอาดมาก งานช้ำน้อย แล้วก็จะเป็นงานสกรีน เท่ๆแบบนี้ อ่ะ อย่างตัวน้องลูนถือก็จะเป็นแนวเสื้อบาสเกตบอล เห็นไหม อ่า แนวเสื้อบาสเกตบอลรู้ไหมว่าขายตัวอะไร แค่เสื้อเสื้อกล้ามตัวนี้นะ ตัวละร้อยค่ะ ฉันไปเดิน walk วันนั้น ขายตัวละร้อย
อ๋อคือฮัลโหล
นี่ ดันลอป โอ้
ราคามาแล้วน้องวี
จ้า หกพันเก้าร้อยปะ ราคาโปร
เป็นราคาโปร
อ่า ราคาโปร หกพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าค่ะ เสื้อกีฬานะของ เค ดับเบิลยู อี นะคะ เสื้อกีฬาของ เค ดับเบิลยู อี ราคาเพียง หกพันเก้าร้อย และรีวิวลูกนี้นะ ลดพิเศษให้เลย ลดเพิ่มอีก สามร้อย บาทนะคะ เหลือเพียง หกพันหกร้อย บาท อ่า อันนี้ก็ลองขอ นี่ Uniqlo ค่ะ
เขาจะไม่ใช่เป็นงานกีฬาแบรนด์
ใช่ มันไม่ใช่ไม่ใช่แบรนด์กีฬาแบบว่าไม่ใช่แบรนด์แบบว่าพวกกีฬาฟุตบอลไม่ใช่นะคะ จะเป็นแบรนด์แบบกีฬาทั่วไปเลย เป็นเสื้อปก เสื้อปกอะไร เสื้อคอปก เสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า อ่ะ Uniqlo ค่ะ
ไว้สำหรับใส่ออกกำลังกาย
ใช่ ไว้สำหรับใส่ออกกำลังกายหรือว่าใส่แบบว่า ไม่ได้ไม่ได้อันนี้นะ ก็คือว่าพวกเพื่อนเพื่อนบ้านของเราอย่างพม่าพวกกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะ ชอบมากนะ งานแบบเนี้ยเพราะว่าหนึ่งเลยเขาชอบใส่แบบว่าใส่ไปทำงานก่อสร้างอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่อับมันใส่สบายมันลื่นตัวไม่เหนียวตัวมันไม่แบบอมเหงื่ออะไรเงี้ยลูกค้านะคะ เนี่ยเห็นไหมเขามีเสื้อแขนยาวติดไปด้วย มีแบบทุกอย่างเลย อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าใส่แบบว่าบอล วอร์ม วอร์มวอร์ม เป็นเสื้อแขนยาว นี่ อาจจะติดอักษรไปนะคะ ลูกค้าขาแจ้งไว้นิดนึง มีงานติดอักษรไปแต่ก็จำนวนตัวโหเยอะมาก เยอะแบบ เยอะสุดๆ <laughs> น่าจะประมาณสักสี่ร้อยห้าร้อยตัวได้เลยนะคะสี่ร้อยห้าร้อยตัวได้เลยหารทุนมา ตกตัวแล้วไม่ถึงสิบบาทด้วยซ้ำนะคะ หกพันเก้าแม่แล้วรีวิวลดให้อีกสามร้อยอ่ะนะคะนี่ แล้วก็ได้เป็น feel แบบว่าไปทำงานในไร่ได้นะ <laughs> ใส่ไปทำงานในไร่ได้ใส่แบบว่าวัยรุ่นชอบรู้ไหมวัยรุ่นชอบไงเพราะหนึ่งมันเป็นเสื้อที่ใส่ได้แบบว่าใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวใส่อะไรก็ได้เพราะมันเป็นเสื้อ เขาเรียกว่ามันเป็นเสื้อใส่ง่ายๆอ่ะนะคะเป็นเสื้อใส่ง่ายๆอยู่บ้านทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่แบบว่า เป็นเสื้อลำลองนะคะเสื้อลำลองอุ้ยสวยจังตัวนี้ นี่ สวยมากสวยมาก โอ้ แบรนด์เรื่อยๆเลยอันนี้เป็นมิซูโนะนะคะนี่มิซูโนะซิป รูดซิป ตรงคอ โอ้โหเยอะมากลูกค้าขายเยอะมาก ใครหนูอ่าเนี่ยมีคนร้อยนี่นะเสื้อกีฬานะบอกเลยวันนี้ทำส่วนลดให้แล้วแม่ทำส่วนลดให้สามร้อยบาทโอ้อุ๊ย โอ้ยอันนี้เป็นสี่สิบแปดนะ <laughs> จะเป็นจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปญี่ปุ่น แต่ไม่ใช่ บี เอ็น เค นะ บี เอ็น เค ของไทยนะอันนี้ แอล บี อาร์ สี่สิบแปด นะ เป็นไงเออเป็นโอตะ เป็นโอตาคุ โอ้นี่สกรีนโชว์เลย New Balance ใช่ไหม อ่า New Balance ค่ะ นี่ โอ้ยแบรนด์กีฬามีค่ะลูกค้าค่ะไม่ต้องแบบว่าไปซีเรียสโอ้น้องมีแบรนด์ออกไหมเนี่ยมีค่ะแม่ Uniqlo ก็มี จี ยู ก็มี Adidas Nike แล้วก็ แบบว่าแบรนด์พวก Under Armour อะไรอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะแบรนด์พูม่าแบรนด์ญี่ปุ่นเขาเลยแหละนะคะแบรนด์เขาเลย นี่ถ้าอย่างเงี้ยนะลูกค้าค่ะเอาไปขายตัวละยี่สิบบาทก็ยังได้กำไรนะนะคะตัวละยี่สิบบาทยังได้กำไรอยู่แม่ โอ้บางคนซีเรียสว่าโอ้ยน้อง พี่ขายไปพี่จะแบบได้กำไรไหมโอ้แม่ห้าร้อยกว่าตัวได้เลยอ่ะ ทุนไม่ทุนสิบบาท
Converse
Converse ค่ะนี่ สกินเท่มากเลยนี่
เค เอฟ ซี ก็มา
ถ้าเป็นเสื้อแขนยาวอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะเอาไปคัดขายตัวละห้าสิบได้นะ เออห้าสิบได้เพราะว่าเป็นเสื้อแขนยาวแบบว่าเอาไว้ทำงานแบบว่าตากแดดพวกอ่าไม่ได้ กรรมกรอย่างเงี้ยค่ะพวกกรรมกรพวกที่ต้องทำงานกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าค่ะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็เป็นแบรนด์เฮดนะคะ แบรนด์เฮดแบรนด์เฮด โอ้ยตัวเยอะมาก อันนี้ด้วยค่ะ อ๋อคัดไปแล้วใช่ปะ อาดิดาสค่ะอุ้ยสวยมากตัวนี้งานฉ่ำมากถ้าในช็อปตัวนี้แพงมากนะบอกก่อนแล้วงานคือสะอาดมากลูกค้าค่ะเหมือนงานมือหนึ่งเลยนะคะเหมือนงานมือหนึ่งเลยงานสะอาดมากงานช้ำน้อยนะคะ นี่ อันนี้คือ รู้เลย บาสเกตบอลแล้วคือสกรีนหลังมาโคตรเท่นี่ เอ้ยน่าจะเป็นอนิเมะเรื่องใดสักหนึ่งเรื่อง
อิจิโกะ
ใช่ไหมไม่รู้
เห็นหัวฟูฟู
ใช่ไหมฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อนิเมะชุดบาสอะไร
โอ้โหย
เสื้อเสื้อบาสเกตบอลหัวใหญ่อิจิโกะ
นี่ อิจิโกะเหรอ นี่แบรนด์เฮดค่ะแม่แล้วสวยมากอันเนี้ยลูกค้า ไซส์ดีมากโอ้โหไซส์ใหญ่เนี่ย แบรนด์เฮดค่ะสวยมากสวยมาก
ไปกินเค เอฟซี อะ
อะไรอ้าวโชว์ให้แน่
อย่าง
แบรนด์เฮด โอ้ย อุ้ยจำนวนตัวเยอะแล้วที่สำคัญคือแบรนด์กีฬาออกเยอะมากลูกค้านะคะ เป็นงานเสื้อกีฬานะไม่ใช่จะเป็นเสื้อบอลเสื้ออะไรลูกค้าค่ะอย่าไปคาดหวังนะอันนี้จะเป็นแนวรวมเสื้อกีฬาเลยเสื้อคอปกเสื้อคอกลมเสื้อกล้ามนะคะลูกค้าค่ะเสื้อแขนยาวนะคะลูกค้าคือรวมเลยแนวเสื้อผ้าเสื้อกีฬาเสื้อโพลีเอสเตอร์นั่นแหละนะคะ เสื้อเสื้อใส่ลื่นๆใส่สบายๆนะคะใส่สบายๆเนี่ยตัวเนี้ย Uniqlo นี่ เห็นปะ Uniqlo นี่ออกหลายตัวนะ Uniqlo ค่ะ โอ้โหกินน้ำมันแรงมาก นี่ เสื้อแขนยาว อะไรนะจ๊ะ Converse เหรออุ้ย Converse ได้หลายตัวมากลูกค้า Mizuno ค่ะนี่ Mizuno คอกลมนี่เห็นไหม ไซส์ดีนะ ไซส์แบบ
Butterfly
น่าจะ เอ็กซ์ แอล
เนี่ย Butterfly
ฮะ
มิตซูบิชิ
มั่วและเลอคอปค่ะตัวนั้นอะมิซูบิชิอะไรล่ะ
Butterfly
<laughs> นี่ ลูกค้า แนะนำนะคะเสื้อกีฬาคนก็ชอบ คนชอบเล่นเยอะรหัสเนี้ยลูกค้า K เค ดับเบิลยู อี สองศูนย์สอง เอ นะคะศูนย์สองศูนย์เฮ้ยอันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะ
ที่สอง
อะไรนะบุ๊กบุ๊กอะไรนะ อะไรนะที่เล่นแบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อะไรวะพี่
อะไรนะ จำได้ไหม
จะดูมันให้ออกอ่ะ
ไอ้นั่นไง ที่มันถือไม้แล้วก็ฟุบฟุบฟุบอะ
มา
<laughs>
ไม้
ไม่ใช่
นารูโตะ
แต่ฉันนึกชื่อออกเองอะ
ขยายความด้วย
<laughs> เป็นการคุยที่งงมาก <laughs> อ่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะเนี่ย แบรนด์ญี่ปุ่นไซส์ M เอ็กซ์ แอล ไซส์ L ลูกค้าค่ะ โอ้ยตัวนี้สวยอ่ะ นี่โอ้ my god อุ้ยสวยมากอันนี้จะเป็นเสื้อบาส บาสเกตบอลอ้าว อู้ยจำนวนตัวเยอะมาก โชว์ไม่หมดนะ
อ่าบัตรใจบัตรใจ
ลูกค้าขาจำนวนตัวเยอะและที่สำคัญแบรนด์ออกเรื่อยๆแบรนด์ออกเรื่อยๆเลยนะคะขายได้ทั้งชายและหญิงนะขายได้ทั้งชายและหญิงลูกค้าลายสกรีนเท่มากแม่ลายสกรีนคือเท่มากงานเป็นงานแนวกีฬาเลยอย่างตัวตัวนั้นก็จะเป็นสกรีนแบบว่าอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แนวแบบว่าเสื้อกีฬาคอปกแบดมินตันเออ แบดมินตันเอ่ยบาสเกตบอลเอ่ยจ็อกกิ้งเอ่ย นี่ฟุตบอลเอ่ยอย่างตัวนี้แอมโบรแอมโบรแขนยาวสวยมาก สวยมากตัวนี้ โอ้โห โชว์ไม่หมดนะเนี่ยเธอ ลูกค้าค่ะใครที่สนใจงานเสื้อกีฬานะแม่แนะนำรหัสนี้เลยจ้า เค ดับเบิลยู อี สองศูนย์สอง เอ นะคะหนึ่งร้อยกิโลลูกค้าจำนวนตัวเยอะมาก โอ้โหสี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยตัวบวกเลยนะคะบวกลบเลยนะคะลูกค้าค่ะเอาไป ขายเอาไปทำกำไรได้สำหรับใครที่แบบว่า ขายแบบว่าราคาไม่สูงมากต้นทุนไม่ได้แบบว่า แบบต้นทุนไม่ได้ยี่สิบบาทอะไรเงี้ยเอาตัวนี้ไปขายดูมันก็ตกทุนตัวละสิบกว่าบาทนะคะ ตกทุนตัวละสิบกว่าบาทนะคะ เออ แล้วมันอยู่ขายได้แบบทุกกลุ่มเลยนะ กลุ่มแบบว่าคนทำงานกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนักเรียนอะไรได้ทั่วไปเลยเพราะว่าเสื้อกีฬาคือคือมัน everything อยู่แล้วนะคะคือมันสามารถใส่ได้ทุกรุ่น ทุกช่วงอายุเลยแหละนะคะทุกช่วงอายุเลยนะคะเอาใส่ทำงานก็ได้เพราะว่าหนึ่ง เสื้อโพลีเอสเตอร์เป็นเสื้อที่ ใส่สบายนะคะใส่สบายระบายเหงื่อได้ดีนะคะยืดหยุ่นสูงเนี่ย
ไม่ได้หวังเสื้อบอลหรอก บาซ่ามาเลย
<laughs> โอ้โห ว้าว อ้าว โคตรเท่ <laughs> เซเว่นอีเลฟเว่นก็มา นี่ งานสกรีน นี่จ้ะ อุ้ยตัวนี้เท่มากเลยอะแชมเปี้ยน อันนี้น่าจะเป็นแบบ อ๋อว่าแหละคุ้นๆ เป็นเสื้อบาสเกตบอล แล้วก็มีข้างหลังก็จะเป็นเหมือนตาราง ตารางชื่อแบบว่าชื่อนักนักแข่งอะนะคะ ชื่อเหมือนชื่อนักแข่งบาสเกตบอล เท่มาก โอ้โห นี่ อุ้ยเท่จัด เอซิกจ้า นี่ เอซิกสีแดงแขนยาวช่ำๆนี่บางคนเขาก็ตั้งหลานแล้วล่ะตอนนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มาดูไลฟ์นะ อาจจะไม่ได้มาดูไลฟ์ลูกค้า ใครที่เข้ามาดูทีหลังนะแม่บอกเลยว่า สวยนะคะ งานสวยมาก งานสวยมาก งานเสื้อกีฬานะคะ เป็นงานแนวรวมเสื้อกีฬาเลยนะคะอ่ะ Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo จะหลายตัวแล้วนะ อันนั้นอะไรจ๊ะ อ๋ออ๋อเหรอ อ่ะ Uniqlo เหมือนกันอ๋อเหรอฉันก็นึกว่าของของเธอเป็นแบรนด์อื่นเนาะ แต่ของฉันก็ Uniqlo เหมือนกัน
เดี๋ยวเรา
<laughs> จำนวนตัวเยอะ นี่ อุ๊ย อันนี้ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล แม่
เดี๋ยวอยู่
ไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล โอ้โห นี่เห็นไหม ไซส์เขาจะไม่ได้ไซส์เล็กนะจ๊ะบอกไว้ก่อน ไซส์จะเป็นไซส์ M L X L สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ลูกค้า อ่ะ ข้างข้างๆบอกว่าเฟี้ยวเฟี้ยวอะไรก็ไม่รู้นะ
ตรงนู้นเจออาร์เจนตินา
<laughs> อาดิดาสนี่อาดิดาส
เจอ
แบรนด์กีฬา
ที่ แต่ว่าตัวเล็กเลยของชื่อเมสซี่เลย
นี่จ้าโชว์ให้หน่อย
แต่ตัวมันเล็กไซส์
มีคอมเมนต์ไหมจ้ามีคอมเมนต์ไหม
เออ
อ่านให้ฟังหน่อยนะ
ถามว่าตอบ
โอ้โห
ร้อยนึง
อะไร
เดี๋ยวยังได้ร้อย
ยังไม่มีคอมเมนต์ใช่ปะ
ได้ร้อยหนึ่งนะพี่นี่คู่หนึ่งตรงตัวนี้
อ๋อ
หนาวนะฮะ
ลูกอะไรนะ
ไอ้ลูกนี้มันเคยใส่ไว้หน่อยเลยนะ
เหรอ อ๋อ มา ต่อเลยต่อเลยต่อเลย โยเน็กจ้า แบรนด์กีฬาออกเรื่อยๆ ลูกค้าค่ะ แบรนด์กีฬาออกเรื่อยๆ และจำนวนตัวเยอะเนาะจำนวนตัวเยอะมาก ราคาคือดีอ่ะหกพันเก้า หกพันเก้าแม่แล้วรีวิวลดให้สามร้อยหกพันหกร้อยบาทนะหกพันหกร้อยบาท โอ้โห อันนี้ Uniqlo อีกแล้วอ่ะ เป็น Uniqlo แบบว่า ผ้าเขาจะแบบเป็นรูๆระบายเหงื่อหน่อย
ครับถ่ายนี่หว่า
นี่ ขอกลับด้านก่อน
ได้
อ่ะ นี่ Uniqlo จ้า แบรนด์ออกดีมาก เฮ้ย เธอทิ้งแบรนด์เฮดได้ไง
นี่ไหนอ่ะครับ
อะฮะ
ครับ
อ่ะ ใส่เหรอ
เออ
เอาใส่ไม้ให้หน่อยสิ
มีกระสอบเด็กไหมราคาเท่าไหร่คะ
เสื้อผ้าเด็กเลยคะ
คือเขาเล่า
เสื้อผ้าเด็ก <laughs> เสื้อผ้าเด็กหนูมีเยอะมากลูกค้าค่ะมีทั้งรวมบางเด็กมีทั้งเสื้อผ้าเด็กฤดูหนาวงานเดรสงานเอ่อสเวตเตอร์นะคะมีเยอะมากอ่ะลูกค้าค่ะมีเยอะมากเลยถ้ารวมบางเด็กก็จะเป็นเอ่อ เค ดับเบิลยู อี สามศูนย์หนึ่ง เอ อันนั้นก็มี หกพันห้าร้อย เนาะแล้วก็ตัวสี่สิบห้าโลก็ สามพันห้าร้อย นะคะโอ้บอกเลยว่า รหัสเยอะมากลูกค้านะคะงานเด็กจะบอกว่าช่วงนี้ขายดีนะคะขายดีมากแล้วก็มีตัวจัดโปรด้วยนะนะมีตัวจัดโปรด้วยหลากหลายตัวเลยลูกค้าค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็มีนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็มีแม่ โอ้ไปขอดูรีวิวกับแอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะ รีวิวกับอุ๊ย อุ๊ยปั่นวะ กล้วยหอมเอซิกนี่ดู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  นี่สวยมาก เอซิกจ้า ไซส์ L นะไซส์ L อันนี้ก็เป็นเลอคอปโอ้ แบรนด์ออกเรื่อยๆเลย
ได้อยู่
โอ้งานสกรีนเอ่ยอะไรเอ่ยงานบาสเกตบอล งานวิ่งจ็อกกิ้งงานใส่แบบว่าอยู่บ้านชิลๆนะคะ แม่รอบรอบขนส่งวันจันทร์นะคะลูกค้าค่ะใครสั่งมาวันนี้รอบขนส่งวันจันทร์นะนะคะรอบขนส่งวันจันทร์จะมี business แล้วก็ขนส่งพยาโลจิสติกนะคะสำหรับนิ่มจี้เสียงรอบส่งวันอังคารจ้า นะคะรอบส่งวันอังคารสำหรับนิ่มจี้เสียงนะแปดจังหวัดตอนบนนะคะใครอยู่ภาคเหนือ ใครอยู่ภาคเหนือก็จะเป็นขนส่งนิ่มนะคะค่าส่งก็จะลดหลั่นลงมาแต่ว่าจะเป็นรับสินค้าที่สาขาเนาะสาขาใกล้บ้าน ใกล้บ้านท่านเลย
ปุ๊บตัวนี้
โอ้ my god อะไรจ๊ะ นี่โอ้โห
เอ ซี นี่ว่า
งานสกรีนสวยมาก
เขาบอกเพิ่งมาค่ะ มีกี่โลครับประมาณกี่ตัว
อ๋อ
ป่าสาวที่ป่าได้จ้ะ
<laughs> อ่ะลูกค้าขาขอขอทวนรหัสสินค้าอีกรอบเนาะตัวนี้ก็จะเป็นรหัส เค ดับเบิลยู อี นะคะ สองศูนย์สอง เอ นะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลเป็นงานเสื้อกีฬาเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อกีฬาแบบว่า
ตัว
เอ่อบาสเกตบอลแบดมินตันเสื้อเอ่อวิ่งออกกำลังกายโยคะหรือแม้กระทั่งเสื้อกีฬาที่แบบว่าใส่อยู่บ้านฟรีสไตล์แล้วก็มีเสื้อแขนยาวด้วยมีเสื้อกล้ามด้วยลูกค้าค่ะราคาดีมากหก หกพันเก้าร้อย เป็นราคาโปรนะราคาปกติราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะตอนนี้จัดโปรเหลือเพียง หกพันเก้าร้อย และที่สำคัญรีวิวลดให้เพิ่มอีกสามร้อยบาทค่ะลูกค้าค่ะเป็นงานเสื้อกีฬานะคะเป็นงานเสื้อกีฬาที่แบบว่าดีมากแบรนด์มีออกเรื่อยๆเลยนะคะแบรนด์ก็จะเป็น basic เลยค่ะก็จะเป็นเอ่อ Adidas นะคะ Adidas Nike นะ Puma Head นะคะ Uniqlo จี ยู มีออกด้วยนะคะ Uniqlo จี ยู มีออกด้วย
ว่าเพิ่งมาค่ะ โลคะประมาณกี่ตัว
นี่ไงบอกไปแล้วเออ
ไปไปหาดิ
ประมาณจำนวนตัวก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ตัวเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ตัวบวกลบเลยลูกค้าค่ะกำไรตกต้นทุน แม่แม่เอาไปขายตัวละห้าสิบแม่ก็ได้ทุนแล้วได้ทุนคืนแล้วนะคะเพราะว่า พอหารต้นทุนแล้วน่าจะไม่ถึงสิบบาทน่าจะสิบนิดๆนะคะ เดี๋ยวลองหารให้ลูกค้าเลยดีกว่า เดี๋ยวหารราคาให้เลยเป็นการแบบว่าแนะนำการขายเลยนะคะว่าถ้าลูกค้าเอารหัสนี้ไปลูกค้าจะ ได้ทุนได้กำไรคืนไหมนะคะ อ่ะ หกพันเก้าร้อย เนาะนะคะหารสักสี่ร้อยห้าสิบละกัน โอ้ย ถ้าหารสี่ร้อยห้าสิบตกทุนตัวละสิบห้าบาทนะคะตกทุนตัวละสิบห้าบาทแม้แต่ว่าอาจจะเกินสี่ร้อยห้าสิบด้วยซ้ำเพราะว่านางเป็นผ้าที่แบบเป็นผ้าบางนะคะจำนวนตัวก็จะเยอะนะคะจำนวนตัวก็จะเยอะขึ้นไปนะคะ ก็ลดหลั่นกันเลยนะคะลดหลั่นกันเลยโอ้โหเยอะมากพี่จ๋า อู้ นี่นี่ช่วยกันช่วยกันแบบว่าโชว์เต็มที่มากนะ
โดนไหมโดนไหม
โอ้โหนี่นี่นี่มิซูโนะสีฟ้า แล้วก็จะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น นี่แบรนด์ญี่ปุ่น คร่าวๆนะคะลูกค้าขาคร่าวๆก็จะเป็นงานประมาณที่แอดแอดมินโชว์เลยเนาะก็จะเป็นหนึ่งเลยงานก็จะออกเสื้อแขนยาวเสื้อแขนสั้นนะคะเสื้อแขนสั้นแล้วก็เสื้อกล้ามนะคะลูกค้าขาเป็นคอปกคอกลมนะคะแนวกีฬาทั่วไปนะคะลูกค้าขาราคาโปร หกพันเก้าร้อย นะเดี๋ยวแอดมินขอโชว์บนราวสักหน่อยนะคะขอโชว์บนราวสักหน่อย นี่เลยแบรนด์เฮดค่ะ โอ้ และคือไซส์ดีมากไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล เลยลูกค้าค่ะขายได้ทั้งชายและหญิงนะคะเพราะว่ามันเป็นเสื้อที่ใส่ได้ทุกวันอยู่แล้วอุ้ยอันนี้จะเป็นอนิเมะเรื่องอะไร <laughs> พวกเธอนี่ไม่ช่ำกันเลยนะ นี่ สีสันบอกเลยว่าโอ้โห แบบว่าสีสันเยอะมากลูกค้าและจำนวนตัวเยอะแบบเยอะมากๆนะคะ พอหารทุนแล้วตกตัวละสิบบาทสิบกว่าบาทนิดๆนะคะลูกค้าค่ะ เอาไปทำกำไรได้เนี่ยขายตัวละยี่สิบแม่ก็ได้กำไรนะอาดิดาสเนี่ยแม่ขายตัวละร้อยละห้าสิบได้นะคะ
ลูกค้าสอบถามว่ามีไหมพรมคริสต์มาสไหมคะ
ยูนิโค
ไหมพรมคริสต์มาสมีไหมคะ
ไหมพรมคริสต์มาสมีค่ะมีสินค้าอยู่นะคะราคา ห้าพันห้าร้อย บาทต้องบอกเลยว่าน่ารักมากไหมพรมคริสต์มาสนะคะลูกค้าค่ะเอามาสามล็อตแล้วลูกค้าค่ะคือแบบลูกค้าติดใจมากนะคะตัวนี้ มันคิ้วมากอ่ะฉันจะให้ใครให้เฟิร์สละกัน นะไหมพรมคริสต์มาส ห้าพันห้าร้อย ลูกค้าค่ะสามารถขอดูรีวิวสินค้าเพิ่มเติมกับแอดมินหลังบ้านได้เลยนะพูม่าค่ะนี่ โอ้แบรนด์ออกดีมาก ขอรีวิวเพิ่มเติมกับแอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะหรือว่าอยากดูตัวใหม่พรมตัวอื่นก็มีตัว เก้าศูนย์สอง เอ ลูกค้าค่ะจัดโปรเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทนะ เก้าศูนย์สอง เอ ลูกค้าขายดีมากแล้วตัวนี้ก็คือเอามาเท่าไหร่หมดเลยและกำลังเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวด้วยต้องบอกเลยว่ารีบตุนนะคะรีบตุนเลยแม่นี่ ปกติ สามพันห้าร้อย นะคะลูกค้าค่ะปกติ สามพันห้าร้อย เดือนนี้โปรพิเศษเลย สองพันเก้าร้อย นะคะ จัดเลยราคาเหมานะคะราคาเหมาเหมาตัดล็อตนะคะหรือว่าสิบกระสอบขึ้นไปก็มีราคาส่งให้นะคะมีเลทราคาส่งให้เลยนะคะลูกค้าค่ะ อ่านี่โยเน็ก อุ้ยแบรนด์กีฬาออกเยอะมากแล้วก็เป็นงานสกรีนบาสเกตบอลงานกีฬาต่างๆนะคะนี่ อูตัวนี้เท่มากเท่สุด เกินเบอร์เลยนี่จ้ะโอ้โหว้าวว้าวว้าว ว้าวเลยหมดยังหมดแล้วเนาะโอเคค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวแอดวีต้องขอตัวไปก่อนนะวันนี้นะคะฝากงานไว้ด้วยแล้วกันนะคะเมื่อเช้าก็มีไลฟ์ตัว เอช สี่ ไปโอ้สวยงานสวยมากนะคะงานสวยมากแล้วก็ แอล เจ็ด นะคะ แอล เจ็ด เป็นงานสายเดี่ยวเนาะลูกค้าถามหาเยอะมากนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่ก็จะเป็นตัว เค อาร์ ศูนย์สองเก้า เอ นะคะเสื้อยืดแขนสั้นหญิงลูกค้าเป็นงานสินค้าจากเกาหลีนะคะงานคิวมากลูกค้าถ้าจบไลฟ์นี้ก็ใครที่มาใหม่นะนะคะใครที่มาใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปต้นคลิปได้เลยนะคะจะเป็นเสื้อแขนสั้นหญิงงานเกาหลีน่ารักมากแนะนำเลยอีกหนึ่งอีกหนึ่งรหัสเลยนะคะและต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ เค ดับเบิลยู อี สองศูนย์สอง เอ เป็นเสื้อกีฬาลูกค้านะคะ งานคือราคาดีมากโปร หกพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ งานก็คือได้เยอะนะคะลูกค้าค่ะเอาไปทำกำไรเอาไปขายได้ลงตลาดหรือว่าจะขายออนไลน์นะคะลูกค้าค่ะก็ทำกำไรได้เลยนะอ่ะสำหรับวันนี้แอดวีแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะราคาโปรเพียง หกพันเก้าร้อย บาท เค ดับเบิลยู อี สองศูนย์สอง เอ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะแม่สวัสดีค่ะ